สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิรานันท์นาคน้อย วันนี้จะมาสอนร้อยลูกปัดรูปพวงมาลัยนะคะ จับเอ็นด้วยมือทั้งสองข้าง ข้างซ้ายใส่สีขาวสองเม็ด ข้างขวาใส่สีม่วงสองเม็ด เม็ดที่สองสวน จับปลายเอ็นให้เท่ากันนะคะ ใส่สีขาวข้างซ้ายหนึ่งเม็ด ข้างขวาใส่สีม่วงหนึ่งเม็ด และเอาสีขาวหนึ่งเม็ดเป็นเม็ดสวน จับปลายเอ็นให้เท่ากันแล้วก็ดึงให้สุดค่ะ ข้างซ้ายใส่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ข้างขวาใส่อีกหนึ่งเม็ดค่ะ เม็ดสีขาวอีกเม็ดเป็นเม็ดสวนค่ะ จับปลายเอ็นให้เท่ากันแล้วก็ดึงให้สุดค่ะ ข้างซ้ายใส่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ข้างขวาใส่สีชมพูสองเม็ด เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนค่ะ จับปลายเอ็นทั้งสองข้างให้เท่ากันและดึงลงให้สุดค่ะ ข้างซ้าย สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ข้างขวาสีชมพูหนึ่งเม็ดค่ะ เม็ดสีขาวเป็นเม็ดสวนนะคะ จับปลายเอ็นให้เท่ากันแล้วดึงลงให้สุดค่ะ ข้างซ้ายใส่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ข้างขวาใส่สีขาวสองเม็ด เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนค่ะ จับปลายเอ็นทั้งสองข้างให้เท่ากันแล้วดึงลงให้สุดค่ะ ข้างซ้ายใส่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ข้างขวาใส่สีเหลืองหนึ่งเม็ดค่ะ เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนนะคะ จับปลายเอ็นทั้งสองข้างให้เท่ากันแล้วสวนค่ะ ข้างซ้ายใส่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ข้างข้างขวาใส่สีเหลืองหนึ่งเม็ดค่ะ เม็ดที่สามเม็ดสีขาวเป็นเม็ดสวนนะคะ จับปลายเอ็นทั้งสองข้างแล้วดึงลงให้สุดค่ะ ข้างซ้ายใส่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ข้างขวาใส่สีขาวหนึ่งเม็ด เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนค่ะ จับปลายเอ็นทั้งสองข้างให้เท่ากันแล้วดึงลงให้สุดค่ะ ข้างซ้ายใส่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ข้างขวาใส่สีชมพูสองเม็ด เม็ดที่สามเป็นเม็ดสวนนะคะ จับปลายเอ็นทั้งสองข้างให้เท่ากันแล้วดึงลงให้สุดค่ะ ข้างซ้ายใส่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ข้างขวาใส่สีชมพูหนึ่งเม็ดค่ะ เม็ดที่สองเม็ดสีขาวเป็นเม็ดสวนค่ะ จับปลายเอ็นทั้งสองข้างให้เท่ากันแล้วดึงลงให้สุดค่ะ ข้างซ้ายใส่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ข้างขวาใส่สีขาวสองเม็ดค่ะ เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนนะคะ จับปลายเอ็นทั้งสองข้างให้เท่ากันแล้วดึงลงให้สุดค่ะ ข้างซ้ายใส่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ข้างขวาใส่สีม่วงหนึ่งเม็ด เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนนะคะ จับปลายเอ็นทั้งสองข้างให้เท่ากันแล้วดึงลงให้สุดค่ะ ข้างซ้ายใส่สีขาวสองเม็ดค่ะ สวนด้วยสีม่วงหนึ่งเม็ดค่ะ จับปลายเอ็นทั้งสองข้างให้เท่ากันแล้วดึงลงให้สุดค่ะ จะได้ตัวพวงมาลัยด้านที่หนึ่งประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำตัวพวงมาลัยด้านที่สองโดยเริ่มจากใส่สีขาวข้างซ้ายสองเม็ดค่ะ สวนด้วยสีม่วงหนึ่งเม็ดค่ะ จับปลายเอ็นทั้งสองข้างให้เท่ากันแล้วดึงลงให้สุดค่ะ นำเอ็นด้านขวาร้อยลงไปที่เม็ดสีม่วงเม็ดนี้นะคะ ใส่เม็ดสีขาวด้านซ้ายสองเม็ดค่ะ เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนนะคะ จับปลายเอ็นทั้งสองข้างแล้วดึงลงให้สุดค่ะ นำเอ็นข้างขวาร้อยไปด้านข้างเม็ดนี้นะคะ ใส่ลูกปัดเม็ดสีขาวด้านซ้ายสองเม็ด เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนค่ะ จับปลายเอ็นให้เท่ากันแล้วก็ ดึงลงให้สุดค่ะ นำเอ็นด้านขวาร้อยไปด้านข้างเม็ดสีชมพูหนึ่งเม็ดค่ะ ด้านซ้ายใส่ใส่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ นำเม็ดสีชมพูมาสวนค่ะ ดึงลงให้สุดค่ะ นำเอ็นด้านขวาร้อยไปด้านข้างที่เม็ดสีชมพู ด้านซ้ายใส่ลูกปัดเม็ดสีขาวสองเม็ดค่ะ เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนนะคะ ดึงลงให้สุดนะคะ ดึงเอ็นทั้งสองข้างลงให้สุดค่ะ นำเอ็นด้านขวาร้อยไปด้านข้างที่เม็ดสีขาวค่ะ ด้านซ้ายใส่สีขาวสองเม็ดค่ะ เม็ดที่สองจะเป็นเม็ดสวนนะคะ ดึงปลายเอ็นทั้งสองข้างลงมาให้สุดค่ะ นำเอ็นด้านขวาร้อยไปที่เม็ดด้านข้างสีเหลืองหนึ่งเม็ดค่ะ ด้านซ้ายใส่สีขาวหนึ่งเม็ดและสวนด้วยสีเหลืองหนึ่งเม็ดค่ะ ดึงเอ็นทั้งสองข้างให้สุดค่ะ นำเอ็นด้านขวาร้อยไปด้านข้างหนึ่งเม็ดที่เม็ดสีเหลืองนะคะ ด้านซ้ายใส่สีขาวสองเม็ด เม็ดที่สองจะเป็นเม็ดสวนนะคะ เอ็นด้านขวาร้อยไปด้านข้างหนึ่งเม็ดเป็นเม็ดสีขาวค่ะ ด้านซ้ายใส่สีขาวสองเม็ด เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนค่ะ ดึงเอ็นทั้งสองข้างลงให้สุดค่ะ นำเอ็นด้านขวาร้อยไปด้านข้าง หนึ่งเม็ดเป็นเม็ดสีชมพูค่ะ ด้านซ้ายใส่สีขาว หนึ่งเม็ด และสวนด้วยเม็ดสีชมพูค่ะ จับเอ็นดึงลงมาให้สุดค่ะ ด้านขวา ร้อยไปด้านข้าง หนึ่งเม็ดเป็นเม็ดสีชมพูค่ะ ด้านซ้ายใส่สีขาว สองเม็ด เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนค่ะ นำเอ็นด้านขวาร้อยไปด้านข้าง ซึ่งเป็นเม็ดสีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ด้านซ้ายใส่สีขาวสองเม็ด เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนค่ะ นำเอ็นด้านขวาร้อยไปด้านข้าง ซึ่งเป็นเม็ดสีม่วงหนึ่งเม็ดค่ะ ด้านซ้ายใส่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ เม็ดที่สองเม็ดเป็นเม็ดสีม่วงเป็นเม็ดสวนนะคะ ดึงเอ็นลงให้สุดนะคะ ดึงเอ็นลงมาให้สุดค่ะ ด้านขวาร้อยไปด้านข้างเป็นเม็ดสีม่วงหนึ่งเม็ดค่ะ ใส่สีขาวสองเม็ดค่ะ เม็ดที่สองเป็นเม็ดสวนนะคะ จะได้ตัวมาลัยรูปร่างแบบนี้ค่ะ